ตรวจสุขภาพเจาะเลือดนะครับ หาน้ำตาลนะครับ หาสารเคมีนะครับ มีคุณหมอแล้วก็ พี่น้องอสมนะครับมาช่วยกันนะครับ ตั้งแต่35 ปีถึง100 ปีนะ มาเจาะเลือดส่วนหนึ่งก็กลับไปแล้วนะครับมาแต่เช้านะ มางวดนี้ไม่ต้องอด ข้าวอดน้ำ มาเจาะได้เลยนะ นี่คือภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับสุขภาพนะครับเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะ สุขภาพเรานี่แหละเป็นเรื่องใหญ่ บรรยากาศก็สบายๆนะครับเป็นกันเองนะครับ คุณหมอก็มาเป็นพี่เลี้ยงนะ ทีมงานอสมก็ส่วนหนึ่งก็ ไม่ได้มานะครับติดภารกิจส่วนที่มาก็มานะครับ ผู้มารับบริการนะครับ ก็ไปเลาะบอกลูกคุ้ม ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็มาส่วนหนึ่งก็ เสร็จแล้วก็กลับ รอคิวนะครับ ก็สบายสบายนะครับเป็นบรรยากาศ นี่คือทีมอสมนะครับอสมเข้มแข็งนะครับหมู่ 4นะครับช่วยๆกันนะครับ มีผู้ช่วยมีผู้นำนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วย นะครับ ประธานอสมนะครับก็คือผู้ใหญ่ ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็กลับไปนะ นี่ก็เสร็จแล้วมัน ก็เป็นบรรยากาศ สบายสบายในรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็ยังแข็งแรงยังแข็งแรงนะครับ70 กว่า เป็นการเจาะ หาค่าน้ำตาลตั้งแต่เช้านะครับ จะมาช่วย ร่วม มา คล้าย เป็นผู้ช่วย สมาชิกนะครับ เราก็ มาเสริมนะครับ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับ ถ้ามีเวลาก็มากันนะครับ พี่น้องอสมนี่แหละครับคืองานคือหน้าที่ ที่เราทำด้วยใจนะครับคืออสม อสมที่ มีคุณภาพมีศักยภาพเดี๋ยวนี้เจาะเลือดเป็นกันหมดนะอสม ก็ถือว่ารู้กว่าชาวบ้านบ้างนะครับ อย่างน้อยก็ต้องรู้กว่าชาวบ้านเลยนะครับ เจาะเลือดเป็นนะครับประเมินอะไรก็เป็นนะโดยมีคุณหมอเป็นพี่เลี้ยงมาตลอดนะครับ